ยิงชิงมงกุฎ ขอบคุณครับแม่ชิงมงกุฎยิงเลย จ๋า เพลงอะไรครับเพลงอะไรนาคสั่งสีกาอีกแล้ว ผมเพิ่งเขาเพิ่งขอกันไปงานก่อนนู้นใช่ นาคสั่งสีกาสีกาสั่งนาค คล้ายๆกันแหละเนอะ ร้องไงแม่โอ้นาคจ๋า มีกล้องไหมเนี่ยไม่เอา โอ้นาคจ๋าสิกาขอสั่งน้ำตาไหลหลังก่อนจะจากไป แสดงเก่ง ถึงคราวแล้วหนอ ต้องขอลาก่อนต้องเอาจีวร มาห่มกายปฏิบัติแบบองค์ เออนะเออนะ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  โอเคนะ เนี่ยจะอะ แม่อายไหมหนูรู้แม่ไม่อายหรอก ตั้งแต่อยู่กันมาไม่เคยเห็นแม่อาย ฮะ ไม่อาย แหมเบลอายโว้ยไม่มีแล้วไม่มีจริงอะขอบคุณครับ วอนรักเหรอแม่ ฟังเพลงยังอีก เอาเอาไงอ๋อขอแม่ขอบคุณครับ อ่ะให้แม่เขายืนนานไม่ไหว ขอบคุณครับแม่ อีกแล้วเหรอ เอาอีกไหมวันเนี้ย เอาไหมวันเนี้ยเอาไหม อ่ะให้พูดให้พูดทีนึงอ่ะพูดอ่ะ
ขอบคุณที่เกิดมาให้ผู้สูงวัยรัก
เอ มีนึกนะมีนึกนะอืม ขอบคุณครับ ครับ รักจงรอด้วยมาเป็นกระดาษเลยเนาะ อ่ะไหนๆก็จับมือแล้ว รักเธอไม่คลายสุดหัวใจสุดหัวใจ จะหลับจะนอนครั้งใดตื่นก่อนตื่นก่อนยังยังส่งใจไปหาทุกที่ รักเธอไม่คลายสุดหัวใจเปี่ยมล้นข้ามปี เธอจ้าเธอฟังให้ดีรักที่มีให้เธอ ผู้เดียว เอาลูกอมไปอืม จ้ะใครอีกจ้า เอาแม่ตุ๊กไม่ได้แล้วล่ะ ขอบคุณครับจ๋า ทำไมเกิดมาหล่อถามกลับเหมือนกันทำไมแม่เกิดมาสวยอะ ฮะ สวย เนี่ยหลงรักเลยไงนี่ก็หลงรักเหมือนกันแต่ไม่กล้าบอก อืมเขินไงเขินนะฮะ หนูชมแล้วว่าแม่อยู่กับหนูไม่อายเลยเนี่ยชมนะเนี่ย ชมใช่ถ้าไม่เกิดมาชมบอกว่าเอ้ยทำไมเธอขี้อายอย่างนี้อ่ะเห็นไหมล่ะ ร้องเพลงวันเกิดให้เพื่อน เพื่อนหนูอายุยี่สิบสี่เหรอ แล้วหนูอายุเท่าไหร่ ยี่สิบไม่เป็นไรไอ้ตั้มยี่สิบเจ็ด มามา Happy birthday to you Happy birthday ชื่ออะไรนะพี่เชอเชอรี่อะ เชอเฉยโอเค to you ต่อต่อ Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เหมือนเขาไม่เต็มใจจะฟังแล้วนะ ดูเขินดูงงมากเลยวันเกิดเขาจริงเปล่าไม่รู้ ขอบคุณครับ เพิ่งจะเกิด เดี๋ยวเกิดแน่เรื่องนะ ขอบคุณครับ อ้าววอนรักมาปิดจ็อบกันเรา ของผอ. ขอให้ผอ.แต่ผอ.เขาไม่ได้ฟังแล้วเขาอยู่กับซากุระ <coughs> ฟังอะไรนะร้องไปถึงซากุระเลย ลำโพงก็ไม่กี่ตัวแม่ไปถึงไง เอาฟังฟังเพลง ฟังเพลงมอนร้องไห้ โอ้ใจ เหมือนมันจะขาดร่วงหล่น ธรณีกันแสงแสลงในหัวใจตน น้ำตาพี่หล่น หล่นโดยไม่รู้ตัว ขอบคุณครับ จ๋า ฝากมังคุดมาให้สองลูก แต่แม่ลืมดูลายแม่เลยกินไปแล้วต้องสองลูกเนาะเขา ไม่รู้จะโฟกัสอะไรก่อนระหว่างให้มาต้องสองลูกกับแอบกินหมดเลยสองลูกไม่รู้อะไรดีกว่ากัน ทั้งลังเลยเหรอแม่กินหมดเลยไง กินหมดเลยทั้งลัง ชดเชยให้โอเค ไงได้ได้ข้างหลังเขาส่งมาให้แม่กินเยอะๆเลยจะชดเชยเยอะๆโอเคนะ มีนิ้วใส่ไหมมี ถ้าไม่พอให้พวงเดียวพอทีนิ้วโป้งก็ยังเหลือ อะไรนะถ้าใส่กันสั้นเหมือนในอำเภอแล้วให้ผู้ใหญ่ช้างก็ไปคนเดียวพอไม่ผู้ใหญ่อะ โอเค จ้ะ ดอกไม้หล่นด้วย อ่ะโบเอาไปดอก